ซึ่งเราจะจัดกันที่บริเวณริมเขื่อนสะพานพระราม 7 ของเรานี่เองนะคะ ระหว่างวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม ก็ขอเชิญทุกท่านไปซื้อสินค้าราคาถูกนะคะ ซึ่งท่านนายกก็ได้ตระเตรียมไว้ให้กับพวกเรามากมายเลยทีเดียว ยังไงก็แวะเวียนไปเยี่ยมชมเยี่ยมซื้อกันได้นะคะ
ครับ
เวฟ
นะครับตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับเครื่องเสียงนะครับ พรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงมือกระดุกกระดิกอีกสักครั้งนะคะ ถ้าปรบมือให้จังหวะได้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
นี่หัวแม่มือหนึ่งมือกระดุกกระดิก
เร็ว
นี่หัวแม่มือหนึ่งมือกระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือกระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือกระดุกกระดิก
จับภาพเบื้องหลังด้วยเบื้องหลัง
โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือแขนหนึ่งแขนกระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือแขนหนึ่งแขนกระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนกระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนกระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาหนึ่งขากระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาหนึ่งขากระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาสองขากระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาสองขากระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาสองขาหัวหนึ่งหัวกระดุกกระดิก นี่หัวแม่มือสองมือแขนสองแขนขาสองขาหัวหนึ่งหัวกระดุกกระดิก โอ้ยสบายจริงนะ โอ้ยสบายจริงนะ โอ้ย โอ้ย สบายจริงนะ
ค่ะ
สวยสวยไว้สวยเวฟ
มือกระดุกกระดิกนะคะ
ไว้สวยไว้สวยเร็ว
ข้างบนดูแล้วเด็กๆยืนงงคุณครูอยู่ข้างล่าง
สวยสวยสวย
นะครับ
นะคะ
มันกัดนะครับ
สวยสวยไว้สวย
คนดูมาอยู่บนเวทีแล้วครูเต้นให้เด็กดูข้างล่างครับ
ค่ะ
สวยสวยงามมากครับนี่คือ
ก็ เป็นการความรักความเข้าใจนะคะระหว่างคุณครูผู้
ฝีมือ
เอา
สอนกับ
เอ๋ยไปสวยเร็ว
ลูกศิษย์ตัวน้อยๆนะคะ
ใช่ครับนี่คือฝีมือนะครับฝีมือ อนุบาล3 ขวบแล้วก็ฝีมือคุณครูนะครับผู้น่ารักนะ
ค่ะ
เวฟ
ครับ นี่คือเด็กๆนะครับที่เยาวชนของเรากล้าแสดงออกครับวันนี้กล้าแสดงออกขึ้นเวทีไม่ร้องไห้เลยเก่งมากเลยนะครับอยู่ข้างล่างร้องไห้นะครับเด็กๆเข้าแถวเลยลูก
เวฟ เวฟ
ค่ะเด็กอาจจะเล็กไปนะคะ แต่ก็นี่คือการเริ่มต้นในการกล้าแสดงออกนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าส่งเสริมนะคะ
ครับผม ครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยนะครับท่านรองวิรัตยศธรนะครับขึ้นมอบ ทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดสำโรงนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการถ่ายทอด